รู้หรือไม่ ตัวเลข เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ของความยาวตลอดเส้นเขตแดนไทยกัมพูชา นั้นมีที่มายังไง ประเทศไทยตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีพรมแดนติดกับ สี่ ประเทศได้แก่ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ราชอาณาจักรกัมพูชา และประเทศมาเลเซียสำหรับเส้นเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชานั้น เริ่มต้นที่ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานี ลากไปทางตะวันตก ผ่านศรีสะเกษ สุรินทร์บุรีรัมย์ และวกกลับลงมาทางสระแก้ว ผ่านจันทบุรีไปจนถึงบ้านหาดเล็กจังหวัดตราด รวมๆแล้วก็จะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตร ซึ่งต้องแอบกระซิบว่าเส้นเขตแดนที่ว่านี้เป็นเส้นเขตแดนทางบกเท่านั้นนะ ไม่ได้รวมเส้นเขตแดนทางทะเลแล้วทุกคนรู้ใช่ไหม เส้นเขตแดนไทยกัมพูชาไม่ได้ลากเป็นเส้นตรงทั้งหมดนะ หากแต่แบ่งตามความยาวของสันปันน้ำ ห้าร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร ตามความยาวลำน้ำ สองร้อยสิบหก กิโลเมตร และตามความยาวเส้นตรงระหว่างหลักเขตแดนอีก ห้าสิบแปด กิโลเมตร รวมกันได้ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรพอดีเลย แล้วใน เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กิโลเมตรนี้มาจากไหน ก็ต้องย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่ ห้า ช่วงที่ไทยเรากำลังเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากชาติตะวันตกโดยเฉพาะมหาอำนาจอย่างฝรั่งเศส ซึ่งตอนนั้นได้เริ่มเข้ามาครอบครองดินแดนฝั่งอินโดจีนแล้ว จึงจำเป็นต้องมีการปักปันเขตแดนร่วมระหว่างสยามกับฝรั่งเศสให้เรียบร้อย ภายใต้อนุสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์สี่ และสนธิสัญญา หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด เกิดเป็นแผนที่คณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสมาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนนอกจากนี้ยังมีการสร้างหลักเขตแดนในภูมิประเทศจำนวน เจ็ดสิบสี่ หลัก พร้อมกับจัดทำบันทึกวาจาว่าด้วยการปักหลักเขตแดนและแผนผังแสดงที่ตั้งหลักเขตแดนอีกด้วย ซึ่งในปัจจุบันไทยกับกัมพูชาก็ยังคงยึดถือเส้นเขตแดนระหว่างประเทศ ตามพันธกรณีระหว่างสยามฝรั่งเศสนี้อยู่ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าไทยกับกัมพูชายังปักปันเขตแดนกันใหม่หรือไม่ เราจะสำรวจหลักเขตแดนไปทำไม แล้ว เอ็ม โอ ยู ปี สี่สาม มาได้อย่างไร เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเล่าให้ฟังค่ะ